สามวิธีเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ในแบบอิสลาม ถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งนะครับที่ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังโสด หรือคุณมีครอบครัวแล้ว ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับสำหรับใครที่ยังครองตนเป็นโสดอยู่ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถที่จะเป็นตัวชี้วัดได้ว่าผู้ชายคนนี้คุณควรที่จะให้เขามาเป็นคู่ชีวิตของคุณหรือเปล่า หรือสำหรับใครที่มีคู่ชีวิตแล้ว คุณก็สามารถที่จะตักเตือนเขาบอกเขาและให้เขามาดูคลิปนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับสามวิธีทำให้ผู้ชายคนนั้นมีเสน่ห์ในแบบอิสลามแบบที่หนึ่งเลยครับก็คือ ผู้ชายที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตครับเรื่องนี้สำคัญมาก เราเห็นวัยรุ่นโดยเฉพาะรุ่นผมตอนนี้ผมอายุสามสิบเอ็ด ผมกลับไปย้อนดูรุ่นผมนะครับเพื่อนๆในหมู่บ้านใกล้เคียงหรือคนที่ผมเคยรู้จักสมัยตอนที่เด็กๆนะครับ ผมค้นพบว่าพวกเขายังคงใช้ชีวิตไปวันๆนะครับพวกเขายังไม่มีเป้าหมาย พวกเขายังคงยังไม่เจอตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเลย เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝากชีวิตไว้ให้กับผู้ชายคนใดคนหนึ่งในชีวิต คุณจะต้องหาผู้ชายที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก เพราะเป้าหมายเหล่านั้นมันคือตัวชี้วัดการเติบโตของคุณครับ คุณจะฝากความหวังให้กับผู้ชายที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตได้อย่างไร เพราะนั่นคือความล้มละลายในชีวิตโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ อันที่สองคือผู้ผู้ชายที่มีพระเจ้าครับเรื่องนี้สำคัญมาก หรือผู้ชายที่มีศาสนาเพราะอะไร เพราะผู้ชายที่มีศาสนาเนี่ย วันไหนที่เขาไม่น่ารักเขาหาทางกลับเจอครับ เขาจะกลับเนื้อกลับตัวไปสู่พระองค์หรือวันไหนที่เขาหลงทางเขากลับบ้านได้ครับ หรือถ้าวันไหนเขาไม่ไม่อะไรนะเขาอยู่นอกลู่นอกทาง เขาก็จะมีวิธีในการกลับไปสู่พระองค์เสมอเพราะเขามีพระองค์ อันที่สองก็คือจะเป็นใน part ของศาสนาครับคุณจะเป็นต้องเป็นผู้ชายที่มีอัลลอฮ์มีศาสนาเนี่ยคือผู้ชายที่เขาดำเนินชีวิตไปตามแบบฉบับที่พระองค์ต้องการ และนั่นคือข้อได้เปรียบของคุณครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับผู้ชายแบบนี้คุณจะรู้เลยว่า ศาสนาในตัวของคุณก็จะเติบโตและก็จะสมบูรณ์แบบด้วย เพราะบางทีเราก็ไม่ได้แข็งแรงใช่ไหมครับโดยเฉพาะมุสลิมะ ที่ที่ที่ถูกสร้างมาเนี่ยด้วย ด้วยการที่จะต้องเป็นมีผู้ชายคุ้มครองดูแล ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่นางมาประจำเดือนอารมณ์ความรู้สึกของนางอาจจะอ่อนแอ และถ้าเกิดว่าอยู่กับผู้ชายที่อ่อนแอไปด้วยเรียบร้อยเลยครับชีวิตนั้นอาจจะตกอับไปด้วยแต่ถ้าอยู่กับผู้ชายที่มีศาสนาเขาจะคอยตักเตือนคุณดูแลคุณให้คำนาซีฮัตแก่คุณนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยแสงสว่างอีกด้วย อันสุดท้ายสุดคือผู้ชายที่ดูแลบุคลิกภาพครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ผู้ชายบางคนนะครับ ปล่อยปละละเลย การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม การแต่งกาย การเดิน การแต่งตัวในภาพรวมในที่สาธารณะ ผมเจอผู้ชายหลายคนครับที่พวกเขาไม่ดูแลตัวเองเลยครับ และนั่นแหละครับ มันคือภาพสะท้อนถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีผู้ชายแบบนี้ โห คุณจะต้อง จะต้องเหนื่อยมากๆ เพราะลำพังเขาไม่ดูแลตัวเองแล้วเขาจะดูแลคุณได้ยังไง เก็ตไหมครับ และเรื่องนี้สำคัญมาก บุคลิกภาพการอะไรอีก เอ่อ การยิ้มแย้มแจ่มใส การพูดจากับผู้คน จรรยามารยาทอยู่ในหมวดนี้หมดเลย และวันนี้ถ้าเกิดคุณได้ผู้ชายที่ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ ภาพลักษณ์หน้าตาของคุณก็จะเสียหายไปด้วยครับ ซุบฮานัลลอฮ์ วัลยาซุบิลลาฮิมินซาลิก และวันนี้คุณต้องเป็น คุณต้องมีผู้ชายที่ เอ่อ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ครับ คลิปนี้ส่งต่อกับใครหลายๆคนนะครับ ให้เขาได้กลับมาดูแลตัวเอง ทั้งโลกภายในและก็โลกภายนอก โลกภายในก็จะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ศาสนาการพัฒนาตัวเอง โลกภายนอกก็คือสิ่งที่มันสะท้อนจากโลกภายใน ที่ทำให้เขาดูแลตัวเอง เอ่อ รักษาคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ได้สอนเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมสอนประจำสัปดาห์ผ่านไปแล้ว สิบ รุ่นกำลังจะเข้าสู่รุ่นที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมได้สอนถึงวิธีปลดหนี้สินแบบนบี มาชาอัลลอฮ์มากๆ มีหลายคนเอาความรู้เหล่านี้ไปใช้ ทำให้เขาปลดหนี้สินได้ วิธีต่อยอดธุรกิจในการทำธุรกิจแบบอิสลามนะครับ ทำธุรกิจแบบไหน เหมาะสำหรับคนที่มีเงิน เป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะต่อยอดเอาความรู้นี้ไปใช้เลย หรือข้าราชการที่มีเงินเก็บ หรือพยาบาลหรืออะไรต่างๆ พวกเขาสามารถที่ที่จะมองหาและก็เห็นโอกาสในการทำธุรกิจอีกด้วย เพราะผมให้ความรู้เป็นแนวทางนะครับ แล้วเขาก็ไปลงสนามเอง หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักกับคนที่เขารักกับครอบครัวกับญาติพี่น้องทำให้เขาประสบความสำเร็จด้วย และผมสอนเรื่องนี้นะครับ คนลงทะเบียนหลักพันคน ดังนั้นถ้าเกิดคุณคือคนหนึ่งที่ชัดเจนแล้วอยากจะพัฒนาตัวเองมากๆ อยากจะเรียนรู้จากโค้ชศรัณย์จากผู้ชายคนนี้ ผมยินดีให้การช่วยเหลือและก็ยินดีให้คำปรึกษา ดังนั้นรีบลงทะเบียนครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในโพสต์นี้สำหรับใครที่ดูทาง TikTok นะครับ ทักไปที่ inbox ก็ได้บอกว่าต้องการเรียน เดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะส่ง ข้อมูลไปให้คุณให้คุณกดลงทะเบียนเข้าไป เดี๋ยวก็เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปเพื่อเชิญคุณเข้าเรียนและถ้าเกิดคุณโชคดี คุณจะได้รับคำปรึกษาฟรีจากผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และการเรียนในครั้งนี้ก็ฟรีอีกเช่นกัน เราจะเรียนผ่าน Zoom เวลาสองทุ่มเป็นต้นไป ทุกๆวันศุกร์วันเสาร์และอาทิตย์หวังว่าชีวิตของท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเหมือนลูกศิษย์ของผมอีกหลายพันคนดังนั้นนี่คือเวลาที่คุณจะได้ยกระดับของตัวเองแล้วถึงเวลาที่คุณจะได้บอกลาปัญหาหนี้สินถึงเวลาที่คุณจะได้ต่อยอดการเงินของคุณและคุณจะได้เป็นมือบนได้ไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์ได้จ่ายซะกาตได้ได้เป็นมือบนช่วยเหลือพี่น้องอีกมากมายและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ